เป็นที่ทราบกันดีว่ากระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่หลักในการให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขให้กับประชาชน โดยกระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปีด้านสาธารณสุข ซึ่งขณะนี้อยู่ในระยะที่ 2 และได้กำหนดเป้าหมาย คือประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน ภายใต้การพัฒนาความเป็นเลิศใน 4 ด้าน กลุ่มงานพัฒนาระบบบริการ กองบริหารการสาธารณสุข เป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการพัฒนาศักยภาพของสถานบริการ ให้เป็นไปตามขีดความสามารถ และการพัฒนาระบบบริการ เพื่อรองรับและแก้ไขปัญหาสุขภาพที่สำคัญของประเทศ ซึ่งได้กำหนดไว้ 19 สาขา โดยมีเป้าหมายเพื่อลดอัตราป่วย ลดอัตราตาย ลดความแออัด ลดระยะเวลารอคอย ลดค่าใช้จ่าย และเกิดการเข้าถึงบริการของประชาชนได้อย่างเท่าเทียม การจัดงาน Service Plan Sharing เริ่มต้นครั้งแรกในปี 2557 และในปีนี้ที่เป็นการจัดงานครั้งที่ 8 ในธีม ทศวรรษการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ก้าวไปด้วยกันเพื่อสร้างสรรค์ระบบบริการวิถีใหม่ A Decade of Service Plan Moving Together in the Next Normal งาน Service Plan Sharing มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ 1. เพื่อให้ทราบถึงทิศทางและนโยบายการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ 2. เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และรับฟังความคิดเห็นระหว่างผู้ปฏิบัติงาน และผู้กำหนดนโยบายของแต่ละสาขา 3. เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากผลงานเด่นของผู้ปฏิบัติงานในแต่ละสาขา และนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาต่อยอดในพื้นที่ โครงการ Service Plan Sharing ใช้หลักการ PDCA ในการดำเนินการครั้งนี้ เกิดจากการขับเคลื่อนของผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุข และผู้อำนวยการกองบริหารการสาธารณสุข รองผู้อำนวยการกองบริหารการสาธารณสุข หัวหน้ากลุ่มงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาร่วมวางแผน และกำหนดทิศทางการดำเนินงาน และอีกทั้งยังมีคณะกรรมการฝ่ายวิชาการและประเมินผลงานวิชาการ และผู้เชี่ยวชาญจากภาคีเครือข่ายอีกมากมาย ที่จะมาร่วมมือกัน ช่วยให้งาน Service Plan Sharing บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และในงาน Service Plan Sharing ครั้งนี้ มีผู้ส่งผลงานเข้าประกวด Best Practice รายสาขาจำนวน 458 เรื่อง โดยผลงานจากแต่ละสาขาผ่านการคัดกรองมาจาก 13 เขตสุขภาพ หลังจากนั้น คณะกรรมการดำเนินการคัดเลือกผลงานของแต่ละสาขา โดยใช้เกณฑ์การประเมินที่ได้มาตรฐาน ซึ่งในแต่ละสาขาจะเหลือเพียง 7 เรื่อง และกลุ่มพัฒนาระบบบริการ ให้ความสำคัญในเรื่องของความถูกต้องตามหลักวิชาการ ความยุติธรรม ความโปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ และรูปแบบการนำเสนอผลงาน 2 รูปแบบมีดังนี้ แบบ Oral Presentation และแบบ Poster Presentation ในส่วนของการลงทะเบียน เกิดการสร้างรูปแบบการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ในรูปแบบใหม่ที่แตกต่างจากเดิม เพื่อลดขั้นตอน และเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานให้มีความทันสมัย สามารถตรวจสอบข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ รวมถึงมีรูปแบบการจัดงานที่พิเศษกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา นั่นคือ Hybrid Meeting เปิดโอกาสให้คนเข้ามาร่วมประชุมได้ทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ อีกทั้งยังมี Virtual Event Website ที่จำลองงานประชุมเสมือนจริง ให้ผู้เข้าร่วมประชุมแบบออนไลน์ทำให้ช่วยเพิ่มการเข้าถึง และบุคลากรมีส่วนร่วมในการประชุมมากขึ้น หัวใจของงาน Service Plan Sharing ในครั้งนี้ บุคลากรทางการแพทย์และสหสาขาวิชาชีพ ทั้งในและนอกกระทรวงสาธารณสุขมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเป็นแหล่งความรู้ที่สำคัญ ส่งเสริมให้เกิดการพูดคุย วิเคราะห์ปัญหา ช่วยให้การแลกเปลี่ยนความรู้ให้เกิดขึ้นได้ง่าย และส่งต่อความรู้ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
การจัดงาน Service plan sharing ครั้งนี้นะคะ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่กระทรวงสาธารณสุขได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาระบบบริการสุขภาพนะคะทำให้บุคลากรของเรานะคะ ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน และก็พัฒนางานเพื่อประชาชน
หลังเสร็จสิ้นการดำเนินงาน มีการประเมินความพึงพอใจ พบว่าผู้เข้าร่วมประชุม92% มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ผลลัพธ์ในการจัดงานประชุม Service Plan Sharing ครั้งนี้มีดังนี้ 1. การนำเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย Hybrid Meeting มาใช้ ทำให้ผู้สนใจเข้าถึงการประชุมได้มากขึ้น 2. บุคลากรทางการแพทย์และสหสาขาวิชาชีพที่เกี่ยวข้องในการจัดบริการสุขภาพ ได้รับความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ 3. การนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในการวางแผน และดำเนินงานพัฒนาระบบบริการสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามบริบทของแต่ละพื้นที่เขตสุขภาพ 4. เกิดต้นแบบนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ 5. เกิดเครือข่ายการดำเนินงานในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพทั้งในและนอกกระทรวงสาธารณสุข